หิ่งห้อยเนี่ยไม่เคยถูกใช้งานเยอะขนาดนี้มาก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นของที่ท่านซื้อมาถือว่าเป็นของที่มีคุณภาพ อันนี้กลับไปคุยได้เลย เมื่อคืนผมก็คุยกับบอร์ดการทหารโดยเฉพาะถ้าท่านเข้าไปดูนะเรียกว่า TAF Thai Armed Forces Discussion Group อ่ะคนที่เป็นบรรณาธิการชื่ออนาลโยเขาก็เล่าถึงฮอประเภทต่างๆ ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าที่ผมเห็นกับสายตาฮอของทอใช้ได้ดีในอย่างไรบ้างฮอของตำรวจใช้ได้ดีอย่างไรบ้างฮอของทบไป 17 ใช้ในเมืองเนี่ยผมบอกก็เลยว่าฮอเล็กเนี่ยใช้ได้ดีเพราะลมมันกดลงไปน้อย สังกะสีไม่ปลิวคนที่อยู่ข้างล่างจะใช้งานได้ดีกว่า แต่ถ้ายกขนาดใหญ่หรือพื้นที่ไกลเนี่ยฮอของทอได้ดีกว่า ก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่าแบบภูมิใจที่เราได้บทเรียนเรื่องพวกนี้มาในการช่วยชีวิตนะครับก็มันมีจุดที่มันอยู่บนเขาที่มันตัดขาดมา ขอมอบภารกิจสุดท้ายก็คือช่วยนำอาหารน้ำเนี่ยไปส่งตามจุดและท่านบินกลับพื้นที่ได้เลยนะครับ
ชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางอากาศ
บันทึกภาพครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ